ไปต่อกันที่เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับรถกระบะตรงทางโค้งนะครับทำให้คนขับรถเก๋งกระเด็นหลุดออกจากรถเสียชีวิตกลางถนนส่วนรถกระบะบาดเจ็บเล็กน้อยสองคนไปติดตามครับ เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยตำรวจเอกปริญญาปิยญาติรองสารวัตรสอบสวนสภ.ทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับรถกระบะบริเวณทางโค้งก่อนถึงสะพานท่าขี้เหล็กถนนเพชรเกษมเส้นทางหาดใหญ่รัตภูมิสายเก่าครับในพื้นที่หมู่สามบ้านหูแร่ตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่ หลังจากนั้นก็ลงพื้นที่ครับไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุร่วมกับแพทย์โรงพยาบาลหาดใหญ่หน่วยกู้ชีพอบต.ฉลุงหน่วยกู้ชีพเทศบาลเมืองทุ่งตำเสาและหน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีทุ่งเสียเสี่ยงตึงหาดใหญ่ ที่เกิดเหตุพบรถ Honda Jazz สีแดงทะเบียนขอไข่กอไก่เก้าห้าสี่หกสงขลา สภาพนะครับถูกชนอย่างรุนแรงทั้ง ยับทั้งคันเลยครับแล้วก็คนขับกระเด็นหลุดออกจากรถนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน ทราบชื่อก็คือ นายสุทธิศักดิ์สุวรรณชาตรีอายุสามสิบสองปีมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่หมู่ที่หกตำบลทุ่งหมออำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ ส่วนรถกระบะเป็นรถโตโยต้าวีโก้แบบแคปสีบลอนด์ทะเบียนต่อเต่าชอช้างสามสองสามสี่กรุงเทพ กระเด็นตกไปอยู่ในคูข้างถนนสภาพด้านหน้าพังนะครับกระจกร้าวและมีผู้บาดเจ็บสองคนก็คือนายพดุงฉัตรบุษบกอายุสี่สิบห้าปีเป็นคนขับ ส่วนอีกคนชื่อนายภาสกรยังไม่ทราบนามสกุลบาดเจ็บไม่มากและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศิครินทร์อำเภอหาดใหญ่ไปก่อนแล้วเพื่อทำการตรวจเช็คร่างกายให้ละเอียด สอบสวนเบื้องต้นนะครับทราบว่ารถเก๋งขับมาจากฝั่งขาไปอำเภอรัตภูมิ ส่วนรถกระบะขับอยู่ฝั่งขาเข้าหาดใหญ่ แต่สาเหตุยังไม่มีใครทราบว่ารถทั้งสองคันชนกันได้อย่างไรหรือใครชนใครมีเพียงชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงรถชนกันเสียงดังสนั่นตรงทางโค้งพอดี ประกอบกับบริเวณจุดเกิดเหตุมืดครับและไม่มีไฟส่องทาง หลังจากนี้ทางตำรวจจะสอบสวนหาสาเหตุอีกครั้งนะครับว่า อุบัติเหตุที่ชนกันมันมาจากรถคันใดครับเพื่อจะ นำไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับนั่นก็คือเรื่องราวนะครับแต่ว่าสภาพตรงนั้นมันเป็นทางโค้งและก็สภาพอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับไม่มีไฟแล้วก็มืดด้วยเวลาเข้าโค้งครับบางทีเราก็พูดได้นะแต่ในช่วงของจังหวะและโอกาสที่มันจะชนเนี่ยนะครับบางทีเราก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เส้นทางถนนสายหลักสายรองทางหลวงทางไหนก็แล้วแต่เวลาเข้าโค้งหรือว่าเวลาเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับถ้ามันเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของอุบัติเหตุหรือเป็นลักษณะของช่วงบางช่วงบางตอนเวลาการขับรถเนี่ยในภาวะฉุกเฉินเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบที่เรานำเสนอไปได้นะครับท่านผู้ชมต้องปลอดภัยไว้ก่อนไม่ขับเร็วและก็ไม่ประมาทเคารพกฎจราจรด้วยนะครับ